ครับผมกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องทุกคนนะครับผมกังฟูครับกังฟูวสวรรธน์ พวงพรศรีเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมพลังวันนี้พา ลูกทีมสสสองท่านมารายงานตัวก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็มองว่าพรรคเพื่อไทยรวมพลังยังไงเราก็ยังหยัดยืนอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนอีสานคือเก่านะครับฮักแพงคือเก่ามีปัญหาอะไรก็อยากจะลงไปฟังไปรับฟังปัญหาแล้วก็เอามาแก้ไข จังไดก็บ่ลืมเรื่องหนี้เรื่องน้ำนะครับผมเรื่องของหนี้สินนะครับเรื่องของปฏิรูปที่ดินนะครับออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่มีแม้กระทั่งเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่อยู่อาศัยด้วยซ้ำนะครับก็อยากจะทำตรงนี้ครับก็ดีใจเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราจะได้รัฐบาลคณะบริหารงานชุดใหม่ของประเทศไทยรัฐบาลชุดใหม่นะครับแล้วก็สภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ยี่สิบหก นะครับแล้วก็รับรองไปแล้วก็ยินดีกับสสทุกท่านทั้งห้าร้อยท่านนะครับก็ดีใจมากครับผมในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วก็หัวหน้าพรรคด้วยก็อยากจะเห็นที่นี่นะครับที่เขา เขาเคยบอกบอกว่าอะไรเป็นโรงละครใช่ไหมนะครับก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแล้วในฐานะคนรุ่นใหม่ก็อยากให้เปลี่ยนคำสมญานามว่าไม่ใช่โรงละครอย่าลืมนะครับถ้ามองว่าที่นี่เป็นโรงละครข้างนอกอ่ะคือละครชีวิตจริงแสดงจริงเจ็บจริงพี่น้องทุกข์ยากจริงนะครับพี่น้องติดหนี้กันหลายทุกข์ยากก็จริงเดือดร้อนจริงอันนั้นเป็นละครชีวิตจริงนะครับก็อยากจะเปลี่ยนที่นี่ให้เปลี่ยนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอาปัญหาเข้ามาดูแลให้กับพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแก้กับพ่อแม่พี่น้องเป็นสถานที่แห่งความหวังจริงๆสักทีในฐานะคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็ดีใจ สามคำสุดท้าย ฝากไว้ให้กับแฟนๆนะครับทางช่องที่ดูอยู่ก็ มาแน่นอน ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ